สิ่งที่ถูกต้องคือถูกต้อง แม้ไม่มีใครทำสิ่งนั้น สิ่งที่ผิดคือผิด แม้ทุกคนทำสิ่งนั้น longfang podcast คุณผู้ฟังเคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไหมครับ เคยรู้สึกว่าเราไม่เก่งกว่าเพื่อนเราไหมครับ เคยรู้สึกว่าเราไม่ หล่อกว่าเพื่อนเราไหมครับ หรือเคยรู้สึกว่าเรา ไม่สวยกว่าเพื่อนเราไหมครับ หรือในบางครั้ง เราก็ เอาคนอื่น ไปเปรียบเทียบกับตัวเราเหมือนกัน หรือในบางครั้ง เราก็รู้สึกว่าเราเก่งกว่าคนอื่น เราดีกว่าคนอื่น ถ้าคุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่า เป็นแบบนี้ มีความคิดแบบนี้ อันนี้เรียกว่าความคิดเชิงเปรียบเทียบครับ ซึ่งวันนี้ รายการ longfang podcast เราจะมาพูดถึง เนื้อหาสาระในวันนี้นะครับ ถ้า คุณผู้ฟังเคยเกิดความรู้สึกแบบนี้ คุณผู้คุณผู้ฟังไม่ต้องรู้สึกตกใจนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องรู้สึกว่ามันเป็น ความคิดที่แย่ เป็นความคิดที่ผิดแปลกประหลาดจากมนุษย์คนอื่น ซึ่งความคิดเชิงเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นความคิดที่เป็นปกติและเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ซึ่งวันนี้เราจะมาหาสาเหตุของมัน เราจะมาทำความเข้าใจกับมัน แล้วเราจะมาหาข้อสรุปว่า จริงๆแล้วความคิดแบบนี้ครับ ควรจะมีในชีวิตเราไหม และควรจะจัดการกับมันยังไง วันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุของความคิดเชิงเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ความคิดเชิงเปรียบเทียบครับ มันคือ การที่เราหาข้อสรุป ในสิ่งที่เราไม่มั่นใจหรือถนัด เราเลยพยายามที่จะนำสิ่งนี้ครับไปเปรียบเทียบ กับคนในลักษณะที่คล้ายๆเรา นี่คือสาเหตุของความคิดเชิงเปรียบเทียบ คืออะไร ผมจะขอยกตัวอย่าง เหตุการณ์ให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สมมุติว่า คุณผู้ฟังเรียนไม่เก่ง คุณผู้ฟังไม่ได้ถนัด ในการเรียนสักหนึ่งวิชา แน่นอนว่าเราพยายามที่จะหาข้อสรุปว่า เราอยู่ในระดับไหน เรากำลังอยู่ในระดับใดของ คนที่เรียนเหมือนเรา เช่นผมเป็นคนที่ อ่อนภาษาอังกฤษมาก ซึ่งก็เป็นความจริงนะครับ <laughs> กับผมอ่อนภาษาอังกฤษมาก ผมเรียนไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมก็พยายามเปรียบเทียบกับเพื่อนๆว่า เออ เราไม่เก่งกว่าเพื่อน เราไม่ดีกว่าเพื่อน เราไม่มีความสามารถในภาษาอังกฤษที่ดีกว่าเพื่อน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความคิดเชิงเปรียบเทียบ หรือในบางครั้งเนี่ย คนอื่นก็จะเปรียบเทียบเราเช่นกัน อย่างเช่น ผมเชื่อแล้วว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ฟังน่าจะหลายๆท่านนะครับ น่าจะเคย เคยเกิดขึ้น แล้วก็เคยประสบพบเจอมาบ้างแน่นอน คือ ถ้าคุณผู้ฟังเคยโดนพ่อแม่เรา เปรียบเทียบเรากับคนอื่นเนี่ย คุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจ อย่างเช่น พ่อแม่บอกว่า ทำไมเราถึงไม่เรียนเก่งกว่าพี่ ทำไมเราถึงไม่เรียนเก่งกว่าน้อง ทำไม เรา ไม่เก่งเหมือนลูกข้างบ้าน อะไรแบบเนี้ย นี่คือความคิดเชิงเปรียบเทียบที่เกิดขึ้น กับพ่อแม่เรานะครับ ซึ่งสาเหตุมันคืออะไรอ่ะ สาเหตุมันก็คือเกิด จากความรู้สึกที่ เราไม่มั่นใจ เราไม่มีความรู้สึกว่าเรา เข้าใจมันจริงๆ แล้วเราพยายามจะหาข้อสรุปว่า เรากำลังอยู่ในระดับไหน เรากำลังอยู่ใน ลำดับใด อย่างเช่นสมมุติผมเรียนภาษาอังกฤษไม่เก่ง ผมไม่ถนัด ผมก็จะพยายามหาข้อสรุปว่าผมอยู่ ลำดับใดของ ของการเรียน ซึ่งถ้าผมเป็นคนที่เรียนภาษาอังกฤษเก่ง ผมเป็นคนที่มีความเก่งหรือความเชี่ยวชาญในภาษาอังกฤษ ผมก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าผม ไม่ต้องการไปเปรียบเทียบกับใคร ผมไม่ต้องการที่จะนำตัวเองไปไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะว่าผมไม่มีความรู้สึกว่า มันจำเป็น ใช่ไหมครับ หรือสิ่งที่แม้แต่พ่อแม่เราเนี่ยเปรียบเทียบเราเนี่ย จริงๆแล้วผมเชื่อเลยครับว่าพ่อแม่เนี่ยเขาเนี่ย ไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายกับเราหรอกครับ แต่เขาแค่ พยายามที่จะหาข้อสรุป กับสิ่งที่เขารู้สึกไม่มั่นใจ คือเขาไม่มั่นใจในตัวลูกเขาว่า ลูกเขาจะเรียนได้ไหม ลูกเขาจะเก่งเท่ากับความรู้สึกที่เขาต้องการหรือเปล่า เขาเลยมีความคิดแบบนี้ออกมา จนเขาเลยแสดงพฤติกรรม ทำให้เรา เห็น ทำให้เรารับรู้ ทำให้เรารู้สึก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับความคิดเชิงเปรียบเทียบ ซึ่ง ผมต้องบอกว่าความคิดเชิงเปรียบเทียบนะครับ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิด มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ประหลาด แต่สิ่งที่มันสำคัญคือมันอาจจะทำให้ความคิด ความเชื่อของเรานะครับ บางอย่างผิดไป และมันอาจจะไม่ดีและส่งผลไม่ดี กับเราหรือกับคนอื่น นะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยครับ แล้วเราสามารถที่จะ รู้ว่ามันคืออะไร เราก็จะสามารถที่จะออกแบบชีวิตของเรา ให้ไม่ตกเป็นเหยื่อความคิดเชิงเปรียบเทียบได้ นี่คือสิ่งที่หนังสือ พยายามจะบอกนะครับ คุณผู้ฟังน่าจะเริ่มสงสัยไหมครับว่าที่ผมบอกว่าความคิดเชิงเปรียบเทียบเนี่ย ในบางครั้งมันอาจจะทำให้เรา มีความเชื่อบางอย่างที่ผิดไป และมันอาจจะส่งผลที่ไม่ดีมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะ ให้คำตอบคุณผู้ฟังนะครับซึ่ง หนังสือเขาได้บอกว่า การเปรียบเทียบเนี่ยครับมันเป็นธรรมชาติมันเป็นปกติของมนุษย์ แต่แน่นอนว่าถ้าเราไม่เข้าใจมันเราไม่เรียนรู้มัน เราก็จะตกเป็นเหยื่อมันและเราก็จะ มีพฤติกรรมที่ส่งผลให้ชีวิตเราอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี และอาจจะส่งผลให้ บางสิ่งบางอย่างแย่ลงนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่าง เหตุการณ์หนึ่งที่ผมว่า น่าจะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความคิดเชิงเปรียบเทียบได้ดีมาก แล้วก็น่าจะให้กับอะไรกับคุณผู้ฟังได้ค่อนข้างดีแล้วก็อาจจะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจใน บทเรียนนี้ยิ่งขึ้นนะครับ เหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ ผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยผ่านกันมาคือ การสอบ สักหนึ่งรายวิชา ซึ่งแน่นอนว่า คุณผู้ฟังน่าจะเคยผ่านมาหมดแล้ว เหตุการณ์นี้ครับเป็นการสอบเก็บคะแนนยี่สิบคะแนน เป็นการสอบเก็บคะแนนยี่สิบคะแนนซึ่งเป็นการสอบที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผมจะยกตัวละครสองตัวละคร นะครับให้คุณผู้ฟังได้ ลองนึกภาพตามที่ผมเล่านะครับ เหตุการณ์นี้ครับเป็นการสอบวิชาหนึ่งนะครับยี่สิบคะแนนซึ่ง บุคคลแรกครับนักเรียนคนแรกเขาได้ สอบและผลการสอบเขาได้ ห้าคะแนนเต็มยี่สิบ ส่วนคนที่สองครับเขาได้ สิบเก้าคะแนนเต็มยี่สิบ คุณผู้ฟังเห็นความแตกต่างไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่า นักเรียนคนแรกกับนักเรียนคนที่สองเนี่ย คะแนน มีความแตกต่าง ผมจะถามคำถามต่อไปแล้วให้คุณผู้ฟังลองตอบในใจนะครับ คุณผู้ฟังคิดว่า ใครเป็นคนที่ ได้คะแนนดีครับ แน่นอนครับคำตอบนี้ง่ายมากก็คือน่าจะเป็นคนที่สอง อ่ะผมจะถามคำถามต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังคิดว่า ใคร เป็นคนที่มีความสุข ในการสอบครั้งนี้ครับ แน่นอน คุณผู้ฟังก็จะเกิดความรู้สึกว่าก็ต้องเป็นคนที่สองสิ เพราะว่าเขาสอบได้คะแนนสิบเก้าคะแนนเต็มยี่สิบ ซึ่งอีกคนนึงสอบได้แค่ห้าคะแนนเต็มยี่สิบซึ่งเขาตก ใช่ไหมครับ แต่ผมจะ บอก ความคิดเชิงเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นกับนักเรียนสองคนนี้ให้คุณผู้ฟังได้ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ คนแรกครับ เขากลับรู้สึกว่าเขามีความสุขครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขารู้สึกว่า มีเพื่อนของเขาที่สอบได้คะแนนน้อยกว่าเขา อีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคะแนน สองคะแนน หรืออาจจะไม่ได้คะแนนสักคะแนนเลย แล้วเขาเกิดความรู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถ เขาเกิดความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ได้ตกอย่างโดดเดี่ยวและมีอีก หลายๆคนที่ เรียนไม่เก่ง และอ่อนกว่าเขามากมาย นี่คือความสุขที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคนแรกครับ แล้วคนที่สอง เขาก็ต้องมีความสุขสิเขาจะไม่มีความสุขได้ไง ผมจะบอกเหตุการณ์นี้ครับคือคนที่สองเขาไม่มีความสุขครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขารู้สึกว่า มีคนที่ได้คะแนนท็อปกว่าเขามีคนที่ได้คะแนนเต็มกว่าเขา คือได้ยี่สิบ ยี่สิบคะแนน ซึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง เขา ไม่มีความสามารถมากพอ เขา ยังอ่านหนังสือไม่แน่นทุกอย่าง สิ่งต่างๆที่เขาคิดในหัวมันคือสิ่งที่ทำให้เขาวิตกกังวลเขาไม่มีความสุขกับชีวิต ในการสอบครั้งนี้เลย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคนที่สอง คุณฟังเห็นความแตกต่างไหมครับว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไง ในเมื่อคนแรกสอบตก แล้วคนที่สองสอบผ่านและได้คะแนนดี คนแรกมันจะได้ มีความสุขมากกว่าคนที่สองได้ไง แต่นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเรามีความคิดเชิงเปรียบเทียบ สิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราค่อนข้างบ่อย หลายๆครั้ง เราก็จะเปรียบเทียบว่าตัวเราเนี่ย ดีกว่าคนอื่น แม้ว่าความจริงเนี่ย เราเป็นคนที่สอบตกหรือเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ดี และในหลายๆครั้ง เราจะคิดว่าเราไม่เก่งกว่าคนอื่น แม้หลายๆแม้จริงๆแล้วครับเราอาจจะเป็นคนที่ดีอยู่แล้ว มีความสามารถอยู่แล้วแต่แค่ อาจจะไม่ได้ perfect อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง เห็นไหมครับ ความคิดเชิงเปรียบเทียบมันเลยมี ผลร้าย ในหลายๆเหตุการณ์ ในบางโอกาสค่อนข้างเยอะ และนี่คือสิ่งที่หนังสือ บุญพยายามจะบอกว่าทำไมความคิดเชิงเปรียบเทียบถึงไม่ดี ผมและผมจะพูดในในส่วนถัดไปว่า แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำยังไงอ่ะ มันจะหาทางออกยังไงอ่ะ แล้วมันมันไม่ดีจริงๆใช่ไหม ผู้ฟังน่าจะได้ฟังสิ่งที่ผมพูดไปในตอนต้นรายการใช่ไหมครับว่า สิ่งที่ถูกต้องคือถูกต้อง แม้ไม่มีใครทำสิ่งนั้น แต่สิ่งที่ผิดคือผิด แม้ทุกคนทำสิ่งนั้น ผมว่ามันเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งมากแล้ว เป็นคำที่ พูดในหนังสือเล่มนี้และในบทบทนี้ ซึ่งผมว่า หนังสือเขาพยายามบอกว่า สิ่งที่ถูกต้องในเหตุการณ์นี้ครับ คือการที่คุณสอบตก มันคือการที่คุณสอบไม่ผ่าน แต่คุณพยายามบอกตัวเองว่าคุณทำได้ดี เพราะมีคนที่ไม่ดีกว่าคุณ และสิ่งที่ผิดคือ คุณ กำลังหลอกตัวเอง คุณกำลังบอกตัวเองว่าคุณเนี่ย โอเคคุณทำดีแล้ว ทั้งที่คุณสอบไม่ผ่าน ทั้งที่คุณไม่ผ่านคะแนน ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยครับอาจจะ ไม่เปลี่ยนตัวเองอาจจะยังอยู่ที่เดิม อาจจะไม่ไม่ได้พัฒนาตัวเองซึ่งผมเชื่อเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้ มันจะเกิดขึ้นกับเราค่อนข้างบ่อยมาก แล้ว แม้แต่ตัวผมเองก็เคยเกิดขึ้น นะครับเพราะเรารู้สึกว่า เราพยายามจะหาข้อสรุปอะไรบางอย่างในชีวิตครับในสิ่งที่เรารู้สึกไม่มั่นใจและมันทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นมันทำให้เรา มีแรงผลักดันในชีวิตมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะ หาข้อสรุปลมๆแล้งๆเพื่อที่จะปลอบใจตัวเอง เนี่ยครับคือสิ่งที่ผมว่ามันเป็นบทความหนึ่งที่มันสะท้อนถึงเรื่องราว ของสิ่งนี้ได้ดีมาก แล้ว บุคคลที่สองเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่มีความสุขแบบเนี้ยเขาเปรียบเทียบอย่างเนี้ยแน่นอนว่าการที่เป็นที่หนึ่งการที่เป็นคนที่ดีการที่เป็นคนที่เก่งเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีมากและน่ายกย่องนะครับ แต่ถ้าคุณ พยายามมองหา สิ่งที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสิ่งที่มัน perfect ครับคุณจะไม่มีความสุขเลย ในชีวิตนี้คุณจะไม่มีความสุขคุณจะรู้สึกว่า เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างหวังทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างที่เราต้องการ เราถึงจะมีความสุข ซึ่งนี่มันจะทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิตเลย เพราะไม่มีอะไร perfect และนี่คือสิ่งที่หนังสือพยายามจะบอก ในบทบทนี้ครับ แล้วทางออกของ ความคิดเชิงเปรียบเทียบ เป็นอย่างไร ผมจะขอพูดนะครับ เขาได้บอกว่าการที่เราจะหลุดพ้นจากความคิดเชิงเปรียบเทียบเนี่ยหรือว่าความคิดที่มันติดลมหรือเหยื่อความคิดแบบเนี้ย คือการที่เราต้องมอง หลักความเป็นจริง เราต้องมองความถูกต้องให้ออก เราต้องมองสิ่งที่ผิดให้ให้ออกว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง อะไรคือสิ่งที่ผิดอะไรคือสิ่งที่ควรทำ อะไรคือสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำ อะไรคือสิ่งที่ ควรทำแม้คนอื่นไม่ทำคุณก็ต้องทำเพราะนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง และนี่คือสิ่งที่หนังสือพยายามบอกคือ คุณต้องรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ได้ดีกว่าคนอื่น เพราะหลายๆครั้งไอ้ความรู้สึกแบบนี้ครับมันเกิดจากการที่คุณพยายามเปรียบเทียบคนที่อ่อนกว่าคุณคุณที่คนที่ไม่เก่งกว่าคุณ คุณเลยพยายามหาข้อสรุปว่าคุณเก่งกว่าเขา และพยายามที่จะทำให้ตัวเอง รู้สึกดี รู้สึกมีความหวังทั้งที่คุณบางทีคุณอาจจะไม่เก่ง หรือในหลายๆครั้งนะ เราก็รู้สึกว่า เราครับแย่เกินไปเรารู้สึกไม่ดีเรายังอ่อนกว่าเขา เพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่า เราพยายามที่จะ หาความสุข หรือหาข้อสรุปความเป็นจริงไม่ได้ แต่ถ้าเราสามารถที่จะหาข้อสรุปหาความจริงที่เกิดขึ้นได้หาสาเหตุของมันได้ว่าเฮ้ย โอเค เรา สอบตก อะไรคือสิ่งที่เราควรจะทำวะ อะไรคือสิ่งที่เราจะพัฒนาตัวเองได้วะ เออแล้วส่วนถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่สอบผ่านเราสอบได้คะแนนเยอะแต่เราอยากได้คะแนนเต็มโอเค สิ่งที่สิ่งที่ดีแล้วคือเราสอบผ่านเรามีความสุขเราโอเคเราแฮปปี้ แต่ถ้าเราอยากได้คะแนนเยอะโอเคเราพลาดตรงไหน อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้น ถึงมันจะไม่ได้แต่เราก็อยากจะลองอยากจะลองเต็มที่ดูอยากจะทำใหม่ ครั้งหน้าค่อยลองใหม่ และผมเชื่อเลยว่าถ้าถ้าเรามีความคิดและเรารู้เท่าทัน ความรู้สึกแบบนี้ครับ มันจะทำให้ ความคิดเรา การตัดสินใจของเรา มันจะอยู่เหนือ อารมณ์อยู่เหนือความคิดเชิงเปรียบเทียบได้ดีขึ้นและมันจะทำให้การตัดสินใจเราครับ ชัดเจนยิ่งขึ้น และนี่คือ บทที่เรียกว่าอยู่เหนือความคิดเชิงเปรียบเทียบของหนังสือบุญนะครับ สุดท้ายแล้วผมขอนำบทความ จากหนังสือนะครับที่ผมได้พูดไปในตอนต้นรายการนะครับซึ่ง เขาได้พูดว่า สิ่งที่ถูกต้องก็คือถูกต้อง แม้ไม่มีใครทำสิ่งนั้น แต่สิ่งที่ผิด ก็คือผิด แม้ทุกคนทำสิ่งนั้น ซึ่งผมคิดว่าเป็นบทความที่ ชัดเจนแล้วก็ให้แง่คิดในหลายๆมิติมากแล้วก็เหมาะกับเนื้อหาสาระในวันนี้ค่อนข้างดี พอสมควรเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไปครับว่า ในสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงหรือสิ่งที่มันสมควรเนี่ย บางทีบางครั้งเราไม่อยากยอมรับมันครับเราไม่อยากจะ นำมันมาเป็นการตัดสินใจของเราเราไม่อยากนำมา รู้สึก แต่ในเมื่อมันเป็นความเป็นจริง เราก็ต้องยอมรับมันเพราะมันคือสิ่งที่เหมาะสม มันสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ควรทำ แล้วก็หลายๆครั้งไอ้สิ่งที่ผิด หลายๆครั้งเราก็ไม่อยากยอมรับมัน เราไม่อยากจะรู้สึกกับมันเหมือนกันและเราคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูก หรือแม้กระทั่งคนอื่นบอกเราว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่เหมาะสมทำได้ แต่ในเมื่อความเป็นจริงมันคือสิ่งที่ผิด มันก็คือ สิ่งที่ผิดครับ และเราก็ต้องยอมรับมันเช่นกันแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ต่อไปนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้รายการ podcast LONG FANG ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ เจอกัน episode หน้า อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ฟังโชคดีแล้วก็มี ความสุขในทุกๆวันนะครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ